ทำไมมันยากตรงไหน
ห้างซื้อที่ดินและอาคารสำหรับเป็นที่ตั้งสำนักงานราคารวมเป็นเงินสิบเอ็ดล้านแปลว่าในในมูลค่าของเงินสิบเอ็ดล้านข้อสามอ่ะนะคะ อ่าสิบเอ็ดล้านสิบเอ็ดล้านนี่มันเป็นราคาที่ดินกับอาคารเป็นยังไงคะ ปนกัน ฉะนั้นเราที่ดินนี่เราคิดค่าเสื่อมราคาไหมคะไม่คิดเราจะคิดเฉพาะราคา อาคารแต่ดันเวลาไปซื้อเขาไม่ได้มาแยกว่าที่ดินกี่บาทราคาอาคารกี่บาท
อืม
อ่ะเหมือนตึกตึกเนี่ยที่คนนั่งเรียนอยู่ใช่ไหมคะ อย่างเงี้ยมันก็มีที่ดินอยู่ข้างล่าง เพราะนั้นเวลาเขาขายเขาก็ขายที่ดินกับอาคารปนกันไปเลย
ครับ
เขาบอกว่าพนักงานบัญชีเนี่ยนะคะได้หักค่าเสื่อมราคาสำหรับอาคารและที่ดินตามวิธีเส้นตรงร้อยละห้า เป็นเงินห้าแสนห้าเพราะฉะนั้นเราลองเทสตัวเลขสิคะเอาสิบเอ็ดล้าน คูณห้าเปอร์เซ็นต์ก็คือ ห้าแสนห้า ห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปีนี้มาจากอายุอาคารกี่ปีคะ ยี่สิบปีใช่ไหมคะ ยี่สิบปีคือร้อยละห้า เพราะนั้นเขาเอาราคาอาคารกับที่ดินมาคิดรวมเลย เป็นค่าใช้จ่ายไปแล้วด้วยที่ห้าแสนห้า
อ๋อเขาบอกตัวเลขชัดเจนเลยใช่ไหม ว่าเขาคิดค่าเสื่อมราคาปีละห้าแสนห้าตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะอาจารย์
แปลว่าตรงเนี้ยมันอาจจะผิดใช่ไหมเราก็เลย
ไม่ใช่อาจจะผิดคือมันผิด
เอออ่ะเขาผิด ผิดอันนี้เรื่องค่าเสื่อม ผิดเขาคิดค่าเสื่อมไปห้าแสนห้า เราก็ต้องเอาของจริงมา ที่ถูกเท่าไหร่จะได้มาเปรียบเทียบหาผลต่างใช่ไหมปรับ
ค่ะเขาบอกว่า เฉพาะตัวอาคารเองเนี่ยได้ลงทุนก่อสร้างที่ราคา เจ็ดล้านและดอกเบี้ยในระหว่างก่อสร้างอีก สี่แสนระยะเวลาในการก่อสร้างอาคารที่ใช้ในรอบระยะเวลาบัญชีนี้เท่ากับ สองร้อยห้าสิบวัน ดอกเบี้ยที่เกิดจากการก่อสร้างนี้เอามาเป็นต้นทุนไหมคะ
เอา
เอาเพราะฉะนั้นจะได้ทุนของอาคารที่เท่ากับ เจ็ดล้านสี่แสน
อืมราคาทุนเฉพาะอาคาร เจ็ดล้านสี่
อือหือ
ก็ต้องคิดค่าเสื่อมราคา
เจ็ดล้านสี่ฉะนั้นเราก็จะเอาอะไรคะ เจ็ดล้านสี่คูณ
คูณ ห้าเปอร์เซ็นต์
ห้าเปอร์เซ็นต์
ระยะเวลา
เท่ากับ สามแสนเจ็ด แล้วเราก็เอาสามแสนเจ็ดคูณ สองห้าศูนย์หารสามหกห้า
เขาบอกเลยนะฮะเขาระบุมาเลยว่าสองร้อยห้าสิบวันนะ
ได้ สองแสนห้าสามสี่สองสี่จุด หกหก
ต้องมาลบกัน
ลบกับห้าแสนห้า สองเก้าหกห้าเจ็ดห้าจุดสามสี่ค่ะ
หักเยอะไป
ใช่ค่ะ
บวกกับ